สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Sumo Trick ปั๊มน้ำในปัจจุบันนะคะ มีทั้งระบบไฟฟ้า AC และ DC ว่าแต่ทั้งสองระบบนี้แตกต่างกันอย่างไร และมีข้อดียังไง วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระแสไฟกันก่อนค่ะ กระแสไฟ alternating current หรือที่เรานิยมเรียกกันว่า AC คือไฟฟ้ากระแสสลับ ที่จะมีทิศทางการไหลของกระแสไฟสลับกันไปมาอยู่ตลอดเวลา โดยมีลักษณะตามภาพค่ะ ซึ่งระบบไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะ จะใช้ความถี่อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ในการเลือกใช้แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ หรือ 380 โวลต์ ก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการใช้ไฟฟ้าของพื้นที่นั้นๆ ค่ะ เช่นบ้านเรือนนะคะ จะนิยมใช้อยู่ที่ 220 โวลต์ ส่วนโรงงานอุตสาหกรรม ก็จะนิยมใช้อยู่ที่ 380 โวลต์ค่ะ ข้อดีของไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ คือสามารถส่งไปในที่ไกลได้ดี กำลังไม่ตก อีกทั้งยังสามารถแปลงแรงดันให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้ตามความต้องการ โดยสามารถปรับได้ที่หม้อแปลงค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ขดลวดเป็นหลัก ซึ่งขดลวดนะคะก็จะให้พลังงานความร้อน และพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นมอเตอร์ค่ะ โดยปั๊มน้ำมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์ จะนิยมติดตั้งในอาคารบ้านพักอาศัย ซึ่งก็จะได้แก่รุ่น Kendo Mini Boost และ Micro Boost ค่ะ ส่วน 380 โวลต์นะคะ ก็จะนิยมติดตั้งในอาคารโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่ต้องการใช้น้ำในปริมาณมาก ๆ และใช้ไฟ 3 เฟส ก็จะได้แก่รุ่น Maxi Boost ค่ะ ต่อมาเป็นกระแสไฟ Direct Current หรือที่เรานิยมเรียกกันว่า DC คือไฟฟ้ากระแสตรง ที่จะมีทิศทางการไหลของกระแสไฟไปในทิศทางเดียวกันตลอดเวลา ตามลักษณะดังรูปค่ะ ส่วนใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้นะคะ จะเป็นแบบมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะทำงานบนหลักการของไฟฟ้ากระแสตรง คือมีแรงดันและมีขั้วประจุไฟฟ้า หรือเป็นแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ จากคุณสมบัติของกระแสไฟทั้งสองระบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้า DC จะทำอันตรายกับเราได้น้อยกว่ากระแสไฟฟ้า AC นั่นเองค่ะ เนื่องจากกระแสไฟฟ้า AC นะคะ จะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เมื่อเรานำไปจิ้มเนี่ยก็อาจจะเกิดไฟช็อตได้ เนื่องจากไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องวิ่งให้ครบวงจรค่ะ ส่วนกระแสไฟฟ้า DC นะคะ หากเรานำนิ้วไปจิ้ม จะเป็นการขัดวงจร ซึ่งเมื่อกระแสไฟไม่สามารถไหลได้ครบวงจร ก็จะไม่สามารถทำอันตรายกับเราได้นั่นเองค่ะ โดยปั๊มน้ำที่มีมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง จะมีอะแดปเตอร์ไปให้ รุ่นที่ใช้กระแสไฟ 12 โวลต์ ก็จะได้แก่ซิล ส่วนรุ่นที่ใช้ 24 โวลต์ ก็จะได้แก่ Shower Boost ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะเข้าใจสำหรับกระแสไฟทั้งสองระบบนี้มากขึ้นนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ